ไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดแล้วว่าจะเป็นแบบนี้พี่เป็นคนดำเนินพี่เกิดดำเนินพี่อยู่กับดำเนินมาตลอดชีวิตไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนปีนี้เลย ตั้งแต่พี่เกิดมาเนี่ยนะปีนี้พี่อายุ56ไม่เคยเจอว่าตลาดน้ำเงียบแบบนี้จริงๆเงียบมากเมื่อก่อนตี 5 6 โมงเนี่ย เรือแน่นพายไม่ได้เลย10 11 โมงบ่าย 2 โมงยังเรือยังแน่นเต็มหมดเลยก่อนที่จะเกิดโควิด ผัดไทยของพี่พี่ขายผัดไทยอย่างเดียววันหนึ่ง 7-8 พันบาทวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ไอ้หมื่นขึ้นพี่ขายจานละ40 บาทตอนนี้เหรอ วันนึง400-500วันเสาร์อาทิตย์นะ วันธรรมดา200 300 100บางวันไม่ได้ตั้งแต่โควิดปีที่ผ่านมานี้นะตั้งแต่รอบแรกมาเลยรอบ2ก็ปิดไป2 เดือนกว่าฟื้นขึ้นมาได้ประมาณที่กลับมาค้าขายได้อะประมาณ2 เดือนพอตั้งแต่เริ่มประกาศมีวิกฤตมานี่รอบ3นี่เงียบสนิทเลยไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดแล้วว่าจะเป็นแบบนี้พี่เป็นคนดำเนินพี่เกิดดำเนินพี่อยู่กับดำเนินมาตลอดชีวิตไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนปีนี้เลยถามว่าเรือแม่ค้าผลไม้ที่พายในคลองเนี่ยจากทุกที100-200 ลำเหลือ 4-5 ลำ 2-3 ลำ ไม่มีเลยไม่มีจริงๆนี่พูดตรงๆเลยว่าไม่มีที่หน่วยราชการจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรไม่มีแม้แต่เทศบาลแม้แต่นายอำเภอพวกนี้ยังไม่เคยเข้ามาลงมาดูว่า ตลาดน้ำดำเนินของเราตรงเนี้ยเป็นจุดที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยให้เมืองไทยมากที่สุดยังไม่มีใครกลับมาลงมาฟื้นฟูก็น้อยใจนะคือถ้าช่วงที่บูมอ่ะเราก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้วถูกไหม เราก็จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วพยายามทำสร้างจุดเด่น ให้ตลาดให้คนมาเที่ยวให้ชื่นชมรัฐบาลไม่ได้มาดูเลยอย่าง เงิน 7,000 เงินอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลแจก คนมีเงินในบัญชีหลายๆแสนได้ แต่คนลำบากคนไม่มีจะกินไม่ได้อย่างนี้เองเหมือนกันทุกรอบไม่ว่าจะเงินคนละครึ่งไม่ว่าอะไรแล้วแต่ เราชนะไม่เคยได้เลยทำไม่เคยผ่าน บางที อีกคนนึงโอ้โหนั่งรถเก๋งหรูเลย แต่เขาได้ อะตรงนี้ก็คือเราอยากรู้ว่ารัฐบาลเอาอะไรวัดอะแค่เขาจนเขาไม่มีมือถือที่ทันสมัยเหรอ เขาถึงไม่ได้กันนี่รอบที่3แล้วนะคนดำเนินยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะโควิด3รอบมาเนี่ยร่วมปีแล้วนะทำอะไรกันอยู่ถ้าจะไม่ให้เกิดรอบ4วัคซีนต้องฉีดกันครบหมดแล้วทุกคนคนที่เป็นก็รับสภาพได้ว่าตัวเองเป็น แล้วคนที่ไม่เป็นล่ะ มันก็ต้องรับสภาพอดไปด้วยกันเพราะมันปิดมันทำอะไรไม่ได้มันไปไหนไม่ได้อย่างพวกทำงานโรงงานอ่ะเขาไม่มีเงินเก็บเยอะแยะมากมายหรอกจะอยู่ได้นานแค่ไหนล่ะ ตลาดเนี้ยพี่ยุวรรดาเนี่ยเจ้าของตลาดยุวรรดาเนี่ยพี่ท่านไม่ยอมหยุดให้ประชาชนมาเที่ยวนั่งเรือฟรีแล้วแต่คนนักท่องเที่ยวจะทิปคนพายได้กินได้ใช้คนพายเรือแต่ละคนดูสิอายุเยอะๆทั้งนั้น 60-70 50-60 ถ้าไม่อย่างนี้คนพายเรือก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนพวกแม่ค้าก็ต้องอดทนต้องช่วยกันถ้าเรายิ่งปิดโอ้ยมาถึงไม่มีอะไรเลยล้างไปแล้วปิดตายไปแล้วเนี่ยพอเขาไปเจอญาติเจอพี่น้องเขามึงไปไหนมาอ๋อกูไปตลาดน้ำมาเงียบมากเลยพวกมึงอย่าไปเลยจบไหม จบนี่พี่ถือว่าได้มั่งไม่ได้มั่งพี่ก็ทนเพราะอะไรเพราะว่า พอคนมายังอ๋อหิวข้าวยังมีที่กินข้าวเปิดตลอดสู้กับมันมีไม่มีไม่รู้คนมาไม่มาไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องเปิดตลาดไว้ให้เพื่อ บางทีบางคนเขาหลุดมาเงี้ยมาเจอมันมาโอเคยังได้เปิดยังได้เที่ยวเขาก็ยังเอาไปพูดต่อได้เราอยากฟื้นฟูให้ตลาดของเรามันกลับมาฟื้นมาเป็นไม่มีชีวิตอีกต่อเหมือนเดิม